สวัสดีครับผม ผม ด็อก เอฟ ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมในการทำแอนิเมชันและ Motion นะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Animate ซี ซี Adobe Animate ซี ซี ได้พัฒนามาจาก Adobe Flash นะครับ แต่ปัจจุบัน Adobe Flash ได้ถูกยกเลิกพัฒนาไปแล้ว และหันมาพัฒนาโปรแกรม Adobe Animate ซี ซี แทน วันนี้ผมจะมาสอนเครื่องมือและวิธีการใช้งานในโปรแกรม Adobe Animate ซี ซี นะครับผม ไปดูที่หน้าจอผมได้เลยครับ ครับมาอยู่ที่หน้าจอของผมนะครับ พอเราเข้าตัวโปรแกรมมาแล้ว หน้าจอของเราก็จะประมาณนี้นะฮะ จะมีคำสั่งอยู่ไม่กี่คำสั่งฮะ Open ไว้สำหรับเปิดงานเก่าของเรากลับมาทำต่อได้นะฮะ หรือเรามาเลือกตรงนี้ได้นะครับผม สำหรับคนที่จะสร้างงานใหม่นะฮะ ให้มาที่ Create New หรือ New แล้วก็ไฟล์เหมือนโปรแกรมอื่นๆได้ครับผม ก็จะเข้าหน้าต่าง New Document นะฮะ ก็จะมีขนาดให้เราเลือกตั้งแต่ เอช ดี Full เอช ดี โฟร์ เค หรือ Standard นะฮะ แต่ผมจะใช้ เอช ดี หรือถ้าใครไม่ชอบค่าที่มันตั้งค่าให้แล้ว เราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้เองได้นะฮะ Frame Rate ผมจะใช้ที่ ยี่สิบสี่ Frame Rate นะครับผม หรือใครจะใช้มากกว่านี้ได้นะครับ เพื่อความ smooth ของตัวแอนิเมชันของเรา ตั้งค่าเสร็จแล้วกดที่ Create ได้เลยครับ ครับ ก็จะมาอยู่หน้าจอนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าให้เต็มหน้าจอก่อนนะฮะ พื้นที่ขาวตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่เราไว้ทำงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการวาด การแอนิเมชันหรือการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ แต่คุณจะเห็นว่า พื้นที่ขาวตรงนี้เราจะถูกกินเข้าไปนะครับผม เราสามารถซูมได้นะครับ กดเครื่องมือซูมตรงนี้ แล้วก็ซูมออกมา โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม หรือจะใช้คีย์ลัดได้นะครับผม กด Control แล้วก็ลูกกลิ้งได้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามารู้จักในเรื่องของ ไทม์ไลน์นะครับผม ครับ ตัว ไทม์ไลน์ของเรานะฮะ ตัว ไทม์ไลน์จะมีไว้สำหรับการรันแอนิเมชันของเรานะครับผม ใน ไทม์ไลน์จะมี layer นะครับ layer จะเหมือนกับโปรแกรมอื่นๆเลยครับ ของตระกูล Adobe ครับผม จะใช้งานเหมือนกันเลย จะมีทั้งเพิ่ม layer รวม layer แล้วก็ลบ layer ตรงนี้ก็ใช้งานเหมือนกับ ตระกูล Adobe อื่นๆเลยครับผม ส่วนของ ไทม์ไลน์ก็จะประมาณนี้นะฮะ มาฝั่งทางนี้บ้างครับผม Properties นะครับผม จะเป็นที่ไว้สำหรับ บอกคุณสมบัติของเครื่องมือที่เราใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่น ผมกดมาที่ brush นะฮะ มันก็จะบอกคุณสมบัติของ brush นะ จะมีให้ตั้งค่าสี ความเข้มความจางของ brush หรือขนาดของ brush ได้นะฮะ หัว brush ก็สามารถปรับได้นะครับผม จะเราต้องการวงกลม วงรีหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะฮะ ประมาณนี้ครับ ส่วน Library นะครับผม Library สำหรับเก็บงาน Object ต่างๆ หรือรูปวาดของเรานะครับผมเราจะเก็บไว้ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีนะครับ มาฝั่งทางนี้บ้างครับผม ฝั่งทางนี้จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการทำงานฮะ มันจะแยกหมวดหมู่ให้เราเลยนะครับผม หมวดหมู่แรกจะไว้สำหรับ คลุมงานครอบงานเลือกจุดงานต่างๆนี้ครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ วงกลม เราสามารถเลือก นี่นะมาครอบงานของเราได้ปึ๊บหรือเราจะเลือกแค่บางจุดก็ได้ผมใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เลือกแค่บางจุดออกไป อย่างนี้ครับ และถ้าเราอยาก ปรับลักษณะของมันเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับผมตัวนี้แล้วมันจะขึ้นแถบสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ให้เราตั้งค่าให้เราปรับนะครับเนี่ยเราสามารถปรับได้ให้เล็กให้ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ได้ ประมาณนี้นะครับผม หมวดหมู่ที่สองครับจะเป็นหมวดหมู่ที่ใช้ในการวาดรูปของเรานะฮะ จะมีทั้ง บลัดจะมีดินสอจะมีรูปทรงต่างๆให้เราเลือกเส้นตรงรวมถึงการใส่ข้อความด้วยนะครับผมจะอยู่ในหมวดหมู่นี้เลย ต่อมาจะเป็นหมวดหมู่ของสีนะครับผม ทุกคนน่าจะรู้จักเครื่องมือตรงนี้ดีนะครับผมว่ามีไว้ทำอะไรบ้าง จะมีไว้ดูดสีไว้ลงสีและไว้ลบส่วนที่เราผิดพลาดนะครับผม ส่วนสีตรงนี้นะผมมีไว้ตั้งค่าสีของต่างๆที่เราต้องการนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ วงกลม ผมต้องการให้สีข้างในเป็นสีเขียว แล้วสีขอบของวงกลมเป็นสีฟ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนรูปทรงนะครับ รูปทรงคุณเห็นไหมครับว่าเวลาผมวาดรูปทรงมันจะไม่ตรงใช่ไหมถ้าเราอยากให้มันกลมแบบนี้เราเราต้องกดชิปนะผม ครับ รูปทรงจะเป็นเหมือนกันหมดครับผมถ้าเรากดชิปรูปทรงจะไม่ผิดเพี้ยนจากเดิมเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องมือ Adobe Animate cc สำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ